วันนี้ป้าน้องมา ทำน้ำพริกปลาซาบะนะคะป้าน้องซื้อมา2ชิ้น แล้ววันนั้นป้าน้องก็กินป้าน้องไม่ชอบน้ำจิ้มเขาค่ะเขาไม่เผ็ดป้าน้องก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วป้าน้องก็ชอบทำอะไรแปลกๆน้ำ จิ้มซีฟู้ดเนี่ยแทนที่จะใส่ส้มจี๊ดมะนาวหรือส้มเข้าไปป้าน้องก็แอบเอามะขามเปียกใส่ ไปหน่อยค่ะอร่อยค่ะมันกลมกล่อมดี แต่วันนี้ป้าน้องเอามาทำน้ำพริกนะคะเห็นไหมคะเนี่ยก็เป็นน้ำพริกปลาซาบะจริงๆจะใช้ต้นหอมผักชีอะไรก็ได้ค่ะให้มันตัดกันเขียวเหลืองป้าน้องเอาใบมะกรูดมาหั่นใส่นะคะ แล้วก็ปลาซาบะเหลือเนี่ยป้าน้องก็จะวางกินแก้มค่ะ นะคะแล้วก็จะมีบวบเนี่ยมีบวบนึ่งผักกาดขาวนึ่งแตงโมนึ่ง แล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนึ่งนะคะแต่ผักกาดหอมนี่ไม่นึ่งนะคะกินดิบค่ะ ตามป้าน้องเข้าไปนะคะป้าน้องจะสอนวิธีทำให้นะคะ นี่ค่ะก็ยีมันหยาบๆแล้วเดี๋ยวให้ น้องเขาดูก้างให้อีกทีหนึ่ง นะคะเดี๋ยวก้างมันหลงไปติดคอ วันนี้ป้าน้องจะนำ มาทำน้ำพริกปลาซาบะค่ะ เนี่ยค่ะปลาซาบะเราก็มายีหยาบๆแล้วเลือกก้างออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องของเขาก็จะมีหอมกระเทียม แล้วก็พริกมะเขือเทศนะคะเราเอาไปคั่วเนี่ยแล้วก็ยังมีเหลืออยู่ที่กระทะนี่นะคะ มีเหลืออยู่ที่กระทะ นะคะเราไปคั่วเดี๋ยวมาตำหยาบๆแล้วก็จะบีบราดด้วยน้ำมะกรูด น้ำมะกรูดที่เมื่อเช้าเราเอาไปเผา ประคบแผลนะคะ เขาจะหอมค่ะป้าน้องก็เอามาบีบใส่แล้วก็ใส่ส้มจี๊ดแล้วใส่ส้มเขียวหวานแล้วก็จะใส่ปลาร้านะคะปลาร้านี่เรา มาที่นี่ จะใส่ปลาร้าค่ะปลาร้านี่เราต้มไว้นะคะไม่ใช่ปลาร้าดิบนะคะปลาร้าสุกแล้วเดี๋ยวจะ จืดเค็มชิมแล้วก็จะใส่ น้ำปลาทีหลังค่ะ ก็เอาจริงๆถ้าเอากระเทียมตำก่อนไปเอาหอมตำก่อนน้ำมันมันกระเด็นเข้าตาเนอะ ต้องเอากระเทียมตำก่อนค่ะ เพราะว่าเอาหอมตำน้ำมันมันจะกระเด็นเข้าตาแต่นี่มันคั่วแล้วมันอาจจะไม่กระเด็นก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ ตำหยาบๆค่ะ หอมกระเทียมตำนะคะ ตำหยาบๆนะคะแล้วใส่พริกที่คั่วลงไป ป้าน้องชอบกินน้ำพริกค่ะ น้ำพริกอะไรก็ได้ แล้วก็ผักมีก็เอามานึ่งมั่ง กินสดมั่ง ไปเก็บผักที่ต้นมั่ง ซื้อมั่งนะคะ ผักเนี่ยนะคะ ต้องระวังนะคะ ซื้อมาแล้วต้องรีบใช้ อย่าเอามาทิ้งไว้ข้างนอก พอเราทิ้งไว้ข้างนอก เนี่ย ไอ้น้ำในตัวผักเนี่ยก็จะระเหยไป วิตามินซีก็จะไปกับเขาด้วยค่ะ เราเก็บมาจากต้นใช้ได้เนี่ย วิตามินซีจะเต็มที่นะคะ 100% เวลาไปล้างน้ำเนี่ย เราก็ลอกเป็นกาบๆนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้เกลี้ยง ไปล้างน้ำใบล้างจืด หรือเบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วจะหั่นหรืออะไรค่อยมาหั่นทีหลังนะคะ ถ้าเผื่อเราไปหั่นแล้วล้างน้ำเนี่ย วิตามินซีเขาก็จะไปหมดนะคะ เขาจะสลายไปกับน้ำค่ะ วิตามินซี ตอนนี้บางคนเนี่ยไม่รู้ก็หั่นแล้วไปล้างน้ำ เขาจะไปหมด ผลไม้ผักเนี่ย ซื้อมาก็ต้องรีบใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเรายิ่งทิ้งไว้นานน้ำระเหยออกไปเท่าไหร่เนี่ย วิตามินซีมันก็จะสลายไปด้วยค่ะ นะคะ กระตำหยาบๆ กระเทียมหอมพอหยาบๆนะคะ แล้วก็เอาพริกลง พอหยาบๆ เอามะเขือเทศเนี่ยลง ตอนนี้ตำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำกระฉูดมะเขือเทศลง เราก็เอาทัพพีตะล่อมตะล่อมค่ะ เอาทัพพีตะล่อมตะล่อม ค่ะ ก็พอหยาบๆ แล้วตอนนี้ก็บีบส้มจี๊ด บีบส้มจี๊ดมะกรูดนะคะ ราดคลุกทิ้งไว้ มะกรูด บีบส้มจี๊ดมะกรูดคลุกทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ช้อนเม็ดให้หมดนะคะ เพราะไปกินเจอเม็ดเขาจะขมนิดๆค่ะ เราก็หมักไอ้เครื่องน้ำพริกไว้ประมาณสัก 10 หรือ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป แล้วก็คลุกให้ทั่วนะคะ แล้วใส่ปลาไปก่อนค่ะ ใส่ปลาลงไป แล้วก็บีบมะนาว บีบส้มจี๊ด เขาจะได้ดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วใส่ปลาร้าทีหลัง แล้วก็ชิม แล้วก็ไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาค่ะ ปลาร้าต้มแล้วนะคะ ป้าน้องจะไม่กินปลาร้าดิบค่ะ เปรี้ยวพอยัง ไม่พอ ไม่พอเพิ่มได้ หวานไหม ใส่ส้มเขียวหวานครึ่งลูกมันจะได้หวานธรรมชาติ เราจะไม่เอาหวานจากน้ำตาลนะคะ กินน้ำตาลแล้วมันแปลงเป็นไตรกลีเซอไรด์ค่ะ แล้วแก่เร็ว บางคนเขาไม่ยอมกินน้ำตาล ป้าน้องเนี่ยกินน้ำตาลน้อยที่สุดเลยนะคะ ขนาดต้มถั่วเขียวป้าน้องก็ยังใส่น้ำตาลนิดหน่อย หวานปะแล่มปะแล่มค่ะ ป้าน้องไม่ค่อยกินน้ำตาลค่ะ เพื่อนบอกว่าจะรักษาสุขภาพไปถึงไหน ในรุ่นทั้งหมดน่ะ เธอก็สาวกว่าเพื่อน บอกเอ้า เรียนมาแล้วก็ต้องใช้ให้มันมีประโยชน์ ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พามาทำน้ำพริกปลาซาบะค่ะ นะคะ แทนที่เราจะกินปลาซาบะล้วนๆนะคะ มันก็จะกินได้น้อย อันนี้เรากินได้มากคนขึ้น แล้วก็ได้ผักด้วยค่ะ นะคะ มันก็จะได้วิตามินเกลือแร่ สนใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ